สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Mark Gamer TV เช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับผมเวอร์ชัน 0.2.1 นั่นเอง Alpha Boot 9 หรือ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ map Puzzle กันอีกแล้วนะครับ เป็น Puzzle ภาค 5 นั่นเอง อันนี้อะไรเนี่ย Welcome to Puzzle ยินดีต้อนรับสู่ Puzzle 5 สร้างโดย ใคร คนละ โอ้ enjoy Make your choice ถ้า ให้ทุกป้ายนะ หา puzzle order ไม่มีกฎเลยฮะ เหมือนกับครั้งที่แล้วเลย โอเค break to start จึ๊บจึ๊บโอเค ได้ป้ายมาอันนึง โอ้ ประตูเปิดแล้ว นี่ทำอะไรเนี่ย Check downstairs for right code ไปดูรหัสด้านล่างละ ไปเช็คบันไดด้านล่าง แล้วดูรหัสที่ถูกต้อง โอเค ชิว Beware right code เนี่ยนะ มันจะใบ้อะไรให้หรือเปล่า จาก state code ไม่เช็คอะไรอ่ะ ปริศนานี่แล้ว puzzle ชึบ เอ๊ะ น้ำอยู่ข้างบน มีน้ำอยู่ข้างบน อะไรอ่ะ รหัสมันคืออะไร ผมไม่รู้ เช็คข้างล่าง แล้วดูรหัสที่ถูกต้อง ก็ไม่รู้ว่าคำใบ้คืออะไร second third fourth ถ้าผมเดาไม่ผิด มี first มี last อะไรดีครับ ขอเลือก first ขอเลือก first ครับ เลือก first รอไปรอไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหลือง เขียว ดำแดง อ๋อ หรือว่า มันจะยังไงนะ อ๋อ เหลือง มันจะเกิดขึ้นไหมครับ เหลืองเขียวอยู่ไหน เดี๋ยวนะ เหลืองอะไรนะ เหลืองเขียว แดงขาว โอเค เหลืองเขียวแดงขาวนะครับ แดงแดงแดง เยี่ยมตกไปแล้ว ขอบคุณครับ อ๋อ ต้องไหลผ่านทั้งโตนะฮะ ถึง เอ้ย ว่าล่วง ถึงจะผ่านไปได้ กลับไปกันเลย จะ เอ้ย เสียเวลากันตรงนี้ไม่2 นาที ระวัง เล็บ You need a it at least level. What the fuck อันนี้หาทางออกหรือเปล่าครับ ทำไมผมเห็นแสงไฟ แสงไฟอยู่ตรงนี้ แสงไฟ แสงไฟอยู่ไหน แสงไฟ เอา ชืบทางนี้หรือเปล่า อ้าว เจอแล้ว โอ้ คุณผ่านเรือพักคอ คุณต้องหนีแล้วว่ะ ฟาเบกเซซ่า ดาวน์โหลดอีก ดาวน์โหลดใหม่ได้ ถ้าคุณไม่หาเรื่องนี้ โอ้ ยอ โอ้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 เอ้ย โอเคครับ เอ้ย ไหนวะลาวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย วิ อีน้องไก่ น้องไก่ เอาป้ายฝากไว้ก่อน ไม่ได้ใช้แล้วแหละป้าย โอเค checkpoint ตีดีดีดี What the fuck ฮะ คำตอบอยู่ด้านบนบันได ฮะ บันไดนี้ นี่แหละคือคำตอบ เลข5งั้นเหรอ แสดงว่าเป็นแบบนี้ โอ้เดี๋ยวนะ Try fast lava you will definitely die when you slow level lava ผ่าน เราผ่านไปไม่ได้นะครับ อันหนาของฉันผ่านไปไม่ได้ โอเค ข้าง โอ้โห ข้างล่างมา ลาวามาแล้ว เฮ้ย ไม่ให้เห็นโลกภายนอกด้วย เกต ประตูรั้ว ประตูรั้ว Remember Gamer กับ Remember เลือก Remember จะลงไหม ผ่านปะผ่านปะอีผ่าน ถ้าผมทุบอันนู้นจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ถ้าผมทุบอันนู้นนะครับ ฟิวหล่นลงไปข้างล่าง ถ้าเราไม่ผิดข้างล่างจะมีลาวา อะไรนะจบละ โอ้โห And now check out my map มีตั้งหลายภาคนะ Coming soon. Hope you enjoy boot. <laughs> You have finished puzzle. ดีมากเลยคุณผ่าน Puzzle 5 แล้ว แล้วคุณก็อย่าลืมนะ กดไลค์ให้แบบนี้ด้วย โอ้โห เกือบแล้ว โอ้โห น้องไก่ น้องไก่ มีระวังไหม ไม่มีเนาะ <laughs> โอเคครับของสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม บ๊ายบาย